สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้จ๋าก็มีแนวทางนะคะ เป็นเลขฝันเนาะอ่าสำหรับใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่เอาไว้ไปลุ้นโชคนะคะ ก็มาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนำไปลุ้นโชคกันได้ มาชมอ่าฝันแรกกันนะคะ ทั้งหมดวันนี้เนาะจะเป็นสามฝันนะคะอ่ามา ดูฝันแรกกันเรื่องราวความฝันนะคะ สาวท่านนี้ได้บอกเอาไว้นะคะ ว่า ฝันเห็นผลไม้สีแดงนะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ซึ่งนะคะฝันในคืนวันพระนะคะ สำหรับฝันนี้ตีออกมาเป็นตัวเลขได้เลยนะคะ ตัวเลขที่ตีออกมานะคะ สี่สาม กับ สี่สี่ เนาะ อ่าสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ไม่แน่เนาะว่าจะออกเลขเบิ้ลหรือเปล่านะคะ อ่าต่อมานะคะ มาดูฝันต่อมากันเลย สำหรับฝันนี้ บอกไว้นะคะว่า ฝันว่าไปไหว้ศาลพระภูมินะคะ ที่นึงนะคะ ก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่าได้ไปไหว้ศาลพระภูมินะคะ ที่ที่นึงเนาะ แล้วปรากฏว่า มีผู้ชาย เดินออกมาจากศาลพระภูมิ ซึ่งมีผิวดำนะคะ ใส่เครื่องประดับ ใส่เครื่องประดับด้วยนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแต่ใส่สลุงออกมานะคะ เดินออกมาจากศาลพระภูมิ เดินออกมา ซึ่งอ่าสำหรับ ฝันแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมานั่งคุยด้วย มานั่งคุยกับคนฝัน ก็คือว่าสำหรับฝันนี้ ถ้าถามนะคะว่า ก็ประมาณว่ามีเจ้าที่นะคะที่เราฝันเห็นนั่นเองเนาะก็มีเจ้าที่มาหาเนาะก็อาจจะมาให้โชคด้วยสำหรับตัวเลขนะคะในฝันนี้ก็จะมีนะคะให้เอามาลุ้นโชคก็จะมี ห้าเก้า หกเก้า และ เก้าสาม นะคะสำหรับฝันนี้ สำหรับใครที่ชอบฝันนี้เนาะแล้วก็ นำตัวเลขไปลุ้นโชคก็ จัดไปได้เลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งฝันนะคะ อ่ะมาดูนะคะอีกฝันนี้นะคะสำหรับฝันนี้อ่าบอกไว้เลยนะคะว่าเป็นฝันที่หลายๆท่านนะคะน่าจะอ่าบอกได้คำเดียวว่า เหลือเชื่อมากนะคะซึ่งคนฝันได้บอกเอาไว้นะคะว่า ฝันว่าไปบ้านเกิดหลังเก่านะคะ ไปบ้านเกิดของคนฝันหลังเก่า ซึ่ง บนบ้านนะคะจะเห็นเป็น บนบ้านเก่านะคะ ซึ่งบนบ้านนะคะจะเห็นนายกนะคะ อ่าอยู่บนบ้านนะคะนั่นก็คือ นายกนะคะ ประยุทธ์ มาอารักขา เห็นพระราชินีด้วยนะคะมาอารักขาพระราชินีรเก้า ซึ่งก็มีทหารนะคะ มีทหารมายืนคุ้มกันนะคะ ประมาณนะคะ เจ็ดถึงแปด คนนะคะสำหรับในฝันเนาะซึ่ง สำหรับในฝันคนฝันเองบอกนะคะว่าราชินีนะคะ ซึ่งบอกไว้นะคะว่าพระราชินีของรเก้า ท่านได้ตัดนะคะเดินผ่านหน้าแล้วก็เสด็จนะคะ เดินผ่านหน้าเราแล้วก็ตัดว่า ขอเข้าห้องน้ำนะคะ อ่ะมาดูเรื่องราวฝันกันนะคะ สำหรับฝันนี้นะคะบอกไว้นะคะว่า สาวท่านนี้บอกว่าฝันเห็นบ้านเกิดหลังเก่านะคะซึ่งบ้านเก่านั้นก็ บนบ้านเนาะก็เห็นเป็น นายกนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองเนาะมาอารักขาพระราชินีนะคะของรเก้าซึ่งมีทหารมายืนคุ้มกันอยู่ประมาณนะคะ เจ็ดถึงแปด คนนั่นเองนะคะซึ่งพระราชินีของรเก้าก็เดินมาหาแล้วก็ตัดว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ ซึ่ง ในฝันครั้งนี้นะคะ เราก็มีตัวเลขเนาะ ที่เอามาไว้ลุ้นกันนะคะตัวเลขก็จะมีนะคะ บ้านหลังเก่านะคะเลขที่ เจ็ดสิบสามทับสิบสอง นะคะอันนี้เป็นบ้านเลขที่หลังเก่าที่ในฝันบอกว่า ฝันว่าไป นั่งบนบ้านหลังเก่านะคะ ต่อมาเลขที่เกี่ยวกับพระราชินีนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะมีนะคะ วันที่สิบสองนะคะนั่นก็คือสิบสองเมษายนนั่นเองนะคะและปี เกิดของท่านนะคะสองสี่เจ็ดห้านะคะ อ่าซึ่งท่านก็อายุนะคะแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดปีนะคะอ่าอันนี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับพระราชินีนั่นเองนะคะ อ่ามาดูต่อมานะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับนายกนะคะ อ่าสำหรับเลขที่เกี่ยวข้องกับนายกนะคะอ่านายกเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะอ่าพศ สองพันสี่ร้อย เก้าสิบเจ็ดนะคะซึ่งอายุก็หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดปีนั่นเองนะคะอ่าสำหรับตัวคนฝันเองนะคะที่อ่าในฝันนะคะอายุ ห้าสิบหกนะคะห้าสิบเจ็ดปีนั่นเองนะคะอันนี้คนฝัน ซึ่งอ่าตัวเลขนะคะ ในฝันครั้งนี้ก็จะมีเยอะนะคะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเอ่อ หากตีความฝันออกมาเนาะถ้าหากเพื่อนๆชอบชุดไหนนะคะถ้าหากบอกว่าฝันเห็นบ้านหลังเก่านะคะ ก็จะเป็นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสามทับสิบสอง เนาะซึ่งบ้านหลังเก่าเราขึ้นไปนะคะแล้วบนบ้านหลังเก่าเนาะก็เห็น นายกนะคะและราชินีนะคะก็ ถ้าหากชอบก็ จัดชุดนี้ไปนะคะบ้านเลขที่นะคะแต่ถ้าหากว่าฝันเห็น นายกด้วยนะคะก็เอาจะเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับนายกมาลุ้นโชคก็ได้นะคะหรือว่าจะฝันเกี่ยวกับราชินีนะคะก็ตัวเลขเกี่ยวกับพระราชินีนะคะส่วนคนฝันเองนี่นะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องแต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลขทหารนะคะ ห้าห้านะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นตัวเลขของทหารเนาะซึ่งในฝันก็มีทหารมาด้วยนะคะมีทหารมาอารักขาด้วยอ่ะก็เลยน่าจะติดไว้นะคะสำหรับเลขทหารนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะมีข้อมูลเด็ดๆอะไรนะคะจะรีบนำมาลงให้เผื่อเพื่อนๆจะนำไปลุ้นโชคกันเนาะสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ